สำหรับในช่วงนี้นะคะพอมีประเด็นนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่นะคะท่านนั้นก็คือรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาว่าอาจารย์นั้นมีความเห็นอย่างไรนะคะหลังจากที่นิตยสาร
ครับ
Times ค่ะได้จัดอันดับหนึ่งร้อยอันดับผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตนะคะแล้วมีชื่อของนายกอุ๊งอิ๊งอยู่ในนั้นด้วยติดหนึ่งในร้อยด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
อาจารย์สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ติดตามอาจารย์โพสต์ใน Facebook เรื่องราวต่างๆและแน่นอนมีเรื่องของนายกรัฐมนตรีผู้หญิงของเราด้วยคุณอุ๊งอิ๊งนะคะอาจารย์แต่ทีนี้เธอไปติดหนึ่งในร้อยผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตนะคะอาจารย์อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างว่าเธอมายังไงคะไปติดกับเขาด้วยค่ะ
ประการที่หนึ่ง พี่เองโดยส่วนตัว ไม่เชื่อถือการจัดอันดับของนิตยสารเล่มนี้อยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะที่ผ่านมาหลายปี คนไทยเราที่ติดอันดับแต่ละคนแต่ละคนนี่นะคะ
ค่ะ
เออพี่ไม่อาจจะยอมรับได้
อ่า
อ่านี่ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ข้อที่สองเขามักจะดูเรื่องอิทธิพล จากปริมาณของ media exposure ก็หมายความว่าไปแย่งพื้นที่สื่อได้มากคนนั้นก็มักจะได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
อืม อ๋อค่ะ
แต่ละคนแต่ละคนที่ได้เนี่ยนะคือเป็นคนที่อยู่ในสื่อทั้งนั้นคือจะดูจะอยู่แบบบวกแบบลบไม่รู้ละแต่โอ้โหมีข่าวได้แต่ละวัน
อืม ค่ะชิงพื้นที่สื่อได้
อ๋อ
อ่า
ตลอดนะอาจารย์
ใช่อันนี้ข้อสองนะคะ
อืม
ส่วนข้อที่สามเนี่ยเวลานี้เนี่ย นะคะการเมืองบ้านเราเนี่ยอยู่ภายใต้อุ้งมืออุ้งตีนไทยเราก็รู้ไม่ได้ให้พูด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของอุ้งมืออุ้งตีนนี้เขาก็เป็นผู้มีอิทธิพล
อ่า
อา
นักการเมืองก็ทำตัวเป็นขี้ข้าเป็นริ้วล้อเป็นทาสเป็นหมาในคอก
อืม ค่ะ
ข้าราชการก็ยอมเป็นผีที่จะยอมโม้แป้งให้
ค่ะอาจารย์
เออ แล้วสื่อหลายสื่อก็เป็นอยู่ข้างเขา
อืม
นะคะ อวยบ้าง นะคะ
อืม
ยกยอปอปั้นกระดกก้นบ้าง แล้วจะไม่เรียกว่าผู้มีอิทธิพลได้ยังไงล่ะ
อืม
อืม
ทำผิดทำถูกมีข่าวหมดอ่ะ
ค่ะ
เออ แล้วนายกหญิงของเรานี่ก็เป็นข่าวได้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะมินิฮาร์ท
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูป ไปไหนนี่จะต้องมือถือกล้อง
อืม
การแต่งตัวก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกรอบ การตอบคำถามก็เป็นที่วิจารณ์ได้ทุกรอบ
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ตอนนี้โพลให้เป็นที่หนึ่งแห่งความนิยมอีก
อืม
อืม
เออถ้าเกิดเอาประเด็นต่างๆนานาเหล่านี้มาพิจารณา ไม่แปลกหรอกที่เขาจะติดหนึ่งในร้อย
อื
ครับ
ม
ใช่ไหมคะ
ครับ ท ทีนี้ถามอาจารย์หน่อยครับ ถ้าเกิดมองในมุมของเรื่องของ เขาเรียก engagement เรื่องของความนิยม ตอนนี้การที่ Time ยกให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยติด หนึ่งในร้อย ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตเนี่ยครับ มันมีภาพ เขาเรียกว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งในระดับนานาชาติไหมครับ? มองในแง่วิชาการครับ
คือสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ของเขา
ครับ
ผู้อยู่ในประเทศไทย
ครับ
ก็คงปลื้ม นะคะ
ครับ
แต่คนที่พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลต่างๆนานา ก็คงต้องทำปากสไลด์อีกแล้วมองบน
อืม <chuckles> ค่ะ
อ่ะเอลองทำให้กล้องดูสิ
<laughs>
<chuckles> พยายามทำอยู่อาจารย์ <chuckles>
เออทำปากสไลด์อีกแล้วมองบน
ค่ะ
อืม
เออ
แหมเวลาจะให้สัมภาษณ์ที นะ ก็มีวอลเปเปอร์แปดกุมาร
อืม มีเสียงกระซิบด้วยอะ
นะครับไม่รู้จะคุยอยู่ทำไม
ค่ะ อาจารย์มีเสียงกระซิบด้วย วันก่อน ตลกจริง ๆ มีเสียงกระซิบอะ
อ่าแล้วเธอก็เป็นแม่ชีที่ไมนะ
เราหูฝาดกันหรือเปล่า
พอเธอตอบพอเธอตอบไม่ได้เธอปิดไมค์หนีไปให้กับคนอื่นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆ
ส่วนถ้าเธอตอบจะมีเสียงกระซิบ ขึ้นต้นด้วยคำว่า ไอ้ขณะนี้
อา
เธอก็จะในขณะนี้บอกว่าบอกว่าบอกว่าแล้วก็จบเรื่องนี้ต้องคุยกัน
อืม
อืม
จะเป็นอย่างนี้ทุกรอบ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ถามว่าวิญญูชนทั้งหลาย มองไม่ออกเหรอว่าเธอไม่รู้เรื่องที่เธอเป็นชนถาม
อื
อืม
ม
อา
อย่างแน่นอน
ไม่ไม่ทำการบ้าน เธอไม่ ไม่ ไม่ทำการบ้านก่อนเหรออาจารย์ อย่างเรื่องค่าเงิน เอ่อ ที่ตอบออกมาแล้วอื้ออึงกันไปว่า เอ๊ย ตายแล้วมันเป็นทฤษฎีใหม่หรือเปล่าอะไรใช่ไหมคุณก้อง
ครับ
หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องที่เฟดลดดอกเบี้ย
ใช่
เธอก็อ้ำอึ้งอะ คือตอบไม่ได้ คือมัน มันเป็นเรื่องพื้นฐาน เบสิก มาก ๆ อาจารย์ เรา เรา มันต้องมีคน บรีฟ เปล่า?
ใน Facebook ที่คนหนึ่งเขาโพสต์มาเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อา
เขาบอกคนคนนี้ช่องว่างระหว่างอีโก้กับความฉลาดมันห่างกันมาก
ค่ะ อ๋อ
อืม
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
ค่ะ <chuckles>
เขาบอกว่า her ego เนี่ยนะ กับ her intelligence เนี่ย มี gap so big กัน
อืม
ก็แปลว่า เธอน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครนอกจากพ่อเธอ
ค่ะ
แล้วใครจะสอนก็ได้ล่ะ
อืม
มั่น อย่างงี้เหรออาจารย์ มั่นในมั่นใช่ไหม?
โอ้ยแล้วเวลาคนว่าเธอเธอบอกว่าอะไร ไม่ชอบก็ต้องมายุ่งกัน
อ้อ
อืม
ต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
ค่ะ
นี่แหละคืออีโก้แหละ
อื
อื
ม
ม
คือคนเราเนี่ยถ้าจะเรียนรู้ได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่อีโก้ไม่สูง
อืม
เชื่อว่าตัวเองมันมีเรื่องไม่รู้อีกเยอะ
ค่ะ
และต้องมองหาบุคคลที่เราจะเรียกว่า mentor หรือพี่เลี้ยง
อา
คนนี้เป็นพี่เลี้ยงด้านการศึกษาคนนี้เป็นพี่เลี้ยงเรื่องการให้สัมภาษณ์คนนี้เป็นพี่เลี้ยงเรื่องการแต่งตัวคนนี้เป็นพี่เลี้ยงเรื่องเศรษฐกิจคนนี้เป็นพี่เลี้ยงด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
ในเมื่อตัวเองจะเป็นนายกมันต้องมีพี่เลี้ยงผู้มีความเชี่ยวชาญต่างๆนานาเหล่านี้
อืม ค่ะ
ครับ
เอางี้นะพี่ไม่ได้เข้าข้างนะ
ครับ
ผู้ลุงตู่ทำงานเนี่ย ลุงตู่อีโก้ไม่สูง
อืม ค่ะ
นะครับพอมีโควิดปั๊บลุงตู่เชิญหมอยงเลย
ใช่ นั่งประชุมโต๊ะกลมนะอาจารย์ ตอนนั้นน่ะเราเห็นภาพเลยนะคะ
อ่าแล้วลุงตู่ไม่นั่งหัวโต๊ะนะไม่นั่งนะ
อา
ด้านเศรษฐกิจนะ ลุงตู่เชิญคุณสนั่นมาอย่างนี้
อืมค่ะ
ใช่ไหม เออซึ่งเป็นหอการค้า ลุงตู่ใช้คนเป็นค่ะ
ค่ะ เออ ทีนี้ตอน จำ จำได้ว่านายกอุ๊งอิ๊งเองก็มีตั้งทีมที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของเขาเช่นกันนะคะอาจารย์
อา
ห้า ท่านนะคะ ตรงเนี้ยอาจารย์ เรา เราจะฝากความหวังกับชุดนี้ได้ไหม ที่เขาบอกว่าก็หน้าเดิม ๆ ที่เคยเป็นที่ปรึกษาคุณพ่อมาก่อนเนี่ย
คือเขาก็เป็นคนเก่งนะแต่คนเก่งก็มียุคใครยุคมันนะ
อืม
ครับ
เอ
อ๋อ ค่ะ
เราอาจจะเป็นคนเก่งแห่งยุคนั้นแต่เราอาจจะไม่ใช่คนเก่งในยุคนี้
อืมค่ะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ย ตามสถานการณ์อย่างทัน โลกทันสมัยไหม
อืม
หรือว่าเรายังคงเชื่อมั่น ในความสำเร็จในอดีตของเรา ภาษาอังกฤษเขามีคำว่า เราเป็น victim of your own success
ค่ะ
เราเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเอง
ค่ะ
อืม
เรานึกว่าการที่เราสำเร็จจะเราสุดยอด
อา
เพราะฉะนั้นอะไรที่เคยทำก็จะทำต่อไป ลืมไปว่ายุทธศาสตร์วันวานเนี่ยอาจจะใช้ในวันนี้ ยุทธศาสตร์ในวันนี้เนี่ยอาจจะใช้ในวันหน้าเพราะสถานการณ์มันแปรเปลี่ยนไป
อืม ค่ะอาจารย์
อ่าแต่คนบางคนนั้นฝรั่งก็บอกว่า มี complacency trap ติดกับดักความทรนง
ครั้งอดีต อืม
ได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่รู้ห้าคนที่เป็นหรือเปล่านะคะ
ครับ
อืม
คนบางคนไปดีเสียงคนของใครหรือเปล่า เสียคนเพราะสื่อค่ะ
ค่ะ
อืม
สื่อยกย่องโดยไม่รู้ยุคไม่รู้สมัย
อืม
คนบางคนเนี่ยเขาใช่เมื่อวันวานแต่เขาไม่ใช่ในวันนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วบางคนที่ใช่วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ในวันพรุ่งนี้ก็ได้
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะอาจารย์
ครับ อาจารย์ณตอนนี้เอง
และ
ขออภัย
และที่ตั้งมานะ
ครับ
ที่หนคนเห็นคนเก่งกันจริงแค่สองคนในห้าคนไม่ต้องให้เอ่ยชื่อนะ
ค่ะ <chuckles>
อีกสามคนไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
อืม ค่ะ
ความรู้เศรษฐกิจไม่มีเลย แล้วไม่รู้ได้ไปได้ต้องตั้งไปได้ไง
ค่ะ รู้สึกเขาจะแบ่งเป็นหลายด้านนะอาจารย์ มีซอฟต์พาวเวอร์สาธารณสุขอะไรต่างๆ
อ่า
นานานะคะอาจารย์ แต่ที่
อ๋อซอฟต์พาวเวอร์นี่พี่ขอใช้คำของคุณพิธาได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับอาจารย์
อาเชิญค่ะ ว่า
ก่อนกระดุมเม็ดแรกผิดก็ไปแล้วค่ะ
อ่า
อ๋อ อาจารย์มันมันมันกระดุมเม็ดแรกมันไปสะดุดมันไปผิดตรงไหนคะอาจารย์ขยายให้ฟังหน่อย
เขาไปมองสินค้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สินค้าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่สินค้านะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นยุทธศาสตร์ค่ะ
อืม
เป็นยุทธศาสตร์ในการจะนำเอาทุน
อืม
ที่เรามีเนี่ย มาสร้างความนิยมชมชื่นให้กับประเทศ ซึ่งทุนนั้นประกอบด้วยทุนวัฒนธรรมทุนประวัติศาสตร์ทุนความงามธรรมชาติแล้วก็ทุนชาติพันธุ์
ค่ะอาจารย์
เราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มา
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะดำเนินยุทธศาสตร์อย่างไร
ค่ะ
แล้วซอฟต์พาวเวอร์เวลามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันต้องแยบยลค่ะไม่ใช่ประกาศว่าวันนี้ฉันจะเอาอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่
ค่ะ กางเกงมากันทุกจังหวัดเลยอย่างนี้นะคะ
กาง กางเกงหมูกระทะ
อ
เออไม่
ครับ
า
ใช่
เอ๊ะอาจารย์อะไร
อะไรที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
มีความเป็นไทยและมีความ unique ที่คนอื่นเขาไม่มีและพอไปเล่าให้คนเขาฟังแล้วคนอื่นก็จะปลื้มอันนั้นแหละเราเรียกว่าทุน
ค่ะ อ๋อ
ทุนที่จะใช้
อืม
เป็นสาระแห่งซอฟต์พาวเวอร์
อ๋อ ค่ะ
แต่ซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นยุทธศาสตร์เช่น
เออ
เราจะไปใส่ในหนังไหม เราจะไปใส่ในซีรีส์ไหม
อืม
เราจะไปใส่ในสารคดีไหม
อืม
เราจะไปจัดงานนิทรรศการเป็นอีเวนต์ไหม เอ่อ
อืม
ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหม
ค่ะอาจารย์ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าขอเรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยในรายการของเราอีกสักครั้งนะคะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ